ทีนี้จะอธิบายเรื่องของฉัตร ฉัตรเนี่ยเป็นของสูง ที่มีอยู่3ประเภท หนึ่งก็เรียกว่ามนุสกะ เสวตฉัตร สองทิพยเสวตฉัตร สาม ก็เรียกว่าวิมุตติเสวตฉัตร มนุสกะ เสวตฉัตรหมายถึง ฉัตรที่มนุษย์ยกขึ้นเพื่อถวาย อันนี้มนุสกะเสวตฉัตร อย่างเช่นตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติ แล้วก็ท้าวมหาพรหมเอาข่ายทองมารองรับ จนกระทั่งท่าน ประทับที่พื้นดิน ก็นำเสวตฉัตรมาถวายอันนี้ก็เรียกว่าทิพยเสวตฉัตร ฉัตรที่เกิดจากกระบันดาลของเทวดา นี่อันที่สอง เรียกว่าทิพยเสวตฉัตรที่ท้าวมหาพรหมถวายนั่นคือทิพยเสวตฉัตร เนรมิตขึ้นหรือเมื่อเหมือนครั้งที่เสด็จจากดาวดึงส์ ท้าวมหาพรหมก็ถวายอันนี้เรียกว่าทิพยเสวตฉัตรเทวดาถวาย แต่เมื่อครั้งพระราชกุมารเจริญอายุได้7 พรรษา พระเจ้าสุโธทนะก็ถวายเสวตฉัตรให้กับพระราชกุมาร และตอนที่พราหมณ์ก็มาเพื่อจะทำนายลักษณะของพระพุทธเจ้า ก็พระ ปริยุรญาตตลอดจนพระราชวงศ์พระสุโธทนะเองก็เห็นรังสีออกจาก พระวรกายของพระราชกุมารก็เลยได้ชื่อว่าอังคีรสะ คือผู้มีกายอันเป็นรัศมี อันนี้เกิดจากการบำเพ็ญทานศีลภาวนาของ พระองค์ท่าน และอันที่สามก็เรียกว่า วิมุตติเสวตฉัตร เป็นฉัตรที่เกิดขึ้นเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าตรัสรู้ พอตรัสรู้ก็เกิดเป็นฉัตรมา เหมือนกับการราชาภิเษกแต่นี่เป็นการพุทธาภิเษก เป็นฉัตรที่เกิดจากบารมีของพระองค์ท่านเอง อันนี้ก็เรียกว่าวิมุตติเสวตฉัตรหรือเรียกว่าธรรมฉัตรเป็นฉัตรที่สูงที่สุดแต่ในการที่คณะที่เราทำเนี่ย ก็เรียกว่าพุทธฉัตร พุทธฉัตรคืออะไร คือหนึ่ง มนุษย์ สร้างขึ้น สอง มีพระบรมสารีริกธาตุอยู่ พอมีพระบรมสารีริกธาตุอยู่เทวดาก็มารักษา ก็ถือว่าเป็นทิพยเสวตฉัตร สาม เมื่อมีพระบรมสารีริกธาตุและดวงแก้วมหาจักรพรรดิเป็นพุทธสมบัติของพระพุทธเจ้า ก็คือเป็น ธรรมฉัตรเป็น ของพระพุทธเจ้าทั้งหมด เพราะในการที่เราถวาย ฉัตรทุกครั้งเราถือว่าเป็นพุทธฉัตรรวมทุกอย่าง ทีนี้การที่ถวายฉัตรนี่ก็คือการ ยอมรับนับถือหรือแสดงอิสริยยศของพระองค์นั้น อย่างในหนังพระนเรศวรเนี่ย เขา <coughs> อาจจะมองท่านต่ำไปนิดหนึ่ง เขาบอกท่านก็เป็นมนุษย์ธรรมดาแต่ไม่ใช่ เพราะท่านก็ต้องปรารถนาพุทธภูมิ เมื่อปรารถนาพุทธภูมิ ก็ต้องมารักษาพระศาสนา เพราะเรื่องของ สถาบันกษัตริย์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อครั้งตั้งแต่ว่าเมื่อโลกเย็นตัวลง มวลดินที่เย็นตัวลงก็มีความหอมหวน ก็ทำให้อภัสรภูมิอภัสรภูมิ ที่จะหมดอายุ ก็มาดื่มกิน มากินก็เรียกว่ากิน มวลดินที่ว่ามีกลิ่นอันหอมหวน เมื่อมากินมวลดินก็เกิดกายที่หยาบขึ้น เกิดกายที่หยาบขึ้นจะเป็นมนุษย์คนแรกที่เรียกว่าขุนสวง จนอีกหลายร้อยหลายพันปีก็มีอภัสรพรหมอีกองค์หนึ่ง ก็มาก็เรียกนางสาง เพราะนั้นขุนสวงนางสางนี่เป็นบรรพบุรุษของคนไทยสืบต่อมากันเป็นกับเป็นกัน ทีนี้เมื่อขุนสวงนางสางได้อยู่ด้วยกันก็มีบุตรมี สืบพืชสืบพันธุ์กันต่อมา และจนในที่สุด ก็มี พระแม่โพธิ์ศพ พระแม่โพธิ์ศพก็เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกคือข้าวเกิดเป็นครั้งแรกให้มนุษย์ไปหยิบมากินได้เป็นของเหมือนของทิพย์เลย แต่เมื่อ มนุษย์มีใจที่อยากขึ้น เป็นหลักเศรษฐศาสตร์ที่อยากจะเก็บไว้ขี้เกียจไปเก็บข้างนอก ข้าวที่เคยเก็บกินได้ก็มีเปลือก สุดท้ายก็ต้องมาสีสุดท้ายก็ต้องมา ทำ มาปลูกกันก็เรียกพระแม่โพธิ์ศพเพราะฉะนั้นประเพณีของพระแม่โพธิ์ศพจึงคู่อยู่กับคนไทยมาหรือมนุษยชาติที่มาเนิ่นนานเต็มทน ทีนี้เมื่อมีการทำนา ไม่มีการทำนาขึ้น ก็เกิดการขัดแย้ง ว่านาใครนาใครนาคนนั้นนาคนนี้ก็เลยต้องตั้งพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย ก็มาเกิดเป็น พระเจ้าสมมุติราชหมายถึงว่าสมมุติให้เป็นกษัตริย์สมมุติให้เป็น กษัตริย์กษัตริย์แปลว่าผู้เป็นใหญ่แห่งนา ผู้เป็นใหญ่แห่งนานี่ก็มาคอยตัดสินเวลาเกิดมีเรื่องราวของคนนั้นคนนี้ท่านก็ตัดสิน เมื่อตัดสินแล้วมีความพอใจก็พูดคำว่าราชาราชาคือพอใจพอใจ เพราะนั้นจะเห็นว่าสถาบันเนี้ย มันมีมาตั้งแต่ อเนกชาติมีสืบต่อๆกันมา และจนในที่สุดก็มาเป็นประเพณีที่ว่า ประชาชนในแถบนี้ ไม่ว่าไทยเขมรพม่ามอญ พระมหากษัตริย์จะต้องออกทำนาเป็นคนแรกเขาเรียกจรดพระดังคัน จดคันไถ เพื่อที่จะทำนา ให้เป็นกำลังใจกำลังขวัญกับประสบนิกร เพราะฉะนั้นในประเพณีของการจรดพระดังคันเนี่ยการทำนาแรกนาขวัญเนี่ย มีมา ก่อน ที่พระพุทธเจ้าจะมา ประสูติ มันก็จะมีเรื่องราวว่าเมื่อพระพุทธเจ้าประสูติแล้วไปดูก็ทำนากัน สนมก็ไปดู ก็ทิ้งให้พระองค์อยู่องค์เดียวพระองค์ก็เข้าอานาปานสติ ได้ฌานในครั้งนั้น เมื่อได้ฌานในครั้งนั้นก็มีฉัตรมา ถวายหมายคือว่าเทวดาก็มากั้นฉัตรไว้ ต้นว่าที่อาศัยอยู่ก็เงาก็ยังอยู่เหมือนเดิมอันนี้แสดงถึง บุญของพระพุทธเจ้าซึ่งบำเพ็ญมาถึง4อสงไขยกำไรแสนมหากัป เพราะฉะนั้นในตรงนี้เนี่ยมันถึงอยู่คู่เมืองไทยมาและการที่เราได้ถวายฉัตรนี้ ก็รวมเรียกว่าพุทธฉัตร การทำทุกครั้งเราจะใส่พระบรมสารีริกธาตุที่เสด็จมา พระบรมสารีริกธาตุเสด็จมาก็มีทั้งรูปและนามหมายถึงว่าเหมือนกับรอยพระพุทธบาทเนี่ย มีรอยพระพุทธเจ้าเป็นรอยไว้ว่าอันนี้คือรอยพระพุทธเจ้าเมื่อเหยียบแล้วก็มีพลังงาน อันนี้เหมือนกันพระสารีริกธาตุเหมือนกัน พอเปลี่ยนจากกระดูกก็กลายมาเป็นพระธาตุก็มีพลังงาน พลังงานที่ยังอยู่ในวัตถุ ธรรมพวกนี้หลวงพ่อดูได้ใช้คำว่า พูดพระเจ้า เพราะฉะนั้นคำว่าพูดพระเจ้าคือ พลังงานของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ซึ่งไม่เสื่อมหายไปไหน มีพลังงานที่มากมายมหาศาล และใครได้เรียนถึงสูตรของไอน์สไตน์ไอน์สไตน์ยอมรับในสูตรในพลังงานพระพุทธเจ้า E เท่ากับ mc square E คือ energy เท่ากับ m คือมวลคูณความเร็วของแสงยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้ามวลของพระพุทธเจ้าหมดสมมุติแล้วอิเล็กตรอน นิวตรอนโปรตอน กลายไปรวมกับความว่างจักรวาลเป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นท่านหมดสมมุติ ก็เหมือนกับว่าเช็คเปล่าที่พระพุทธเจ้าจะเขียนก็พลังงานเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้ พลังงานนั้นถึง เป็นอัปปมาโนคือวัดปริมาณไม่ได้ ในที่พวกอิลูมินาติก็เขียนเป็นเลข8 3ตัวนะอันนี้คือพลังงานที่เหนือสุดแล้ว แต่พลังงานพวกนั้นยังเท่าไม่เทียบเท่ากับพลังงานพระพุทธเจ้า เพราะพลังงานพระเจ้าเป็นอัปปมาโน อัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆ มีปริมาณไม่วัดปริมาณไม่ได้ บุคคลที่ต้องการที่จะไปสัมผัสพลังงานนั้น ก็มีครูบาอาจารย์ มีพระอรหันต์มีพระโพธิสัตว์ที่ไปเข้าใจเรื่องพลังงานนี้ก็ดึงพลังงานเหล่านี้มาไว้ในวัตถุมงคล วัตถุมงคลจึงเป็นแบตเตอรี่ที่เป็นแหล่งกำเนิดของพลังงานที่ยิ่งใหญ่ เรียกว่า source of energy หรือดาวฤกษ์ เหมือนกับเราเวลาเราจะมาเกิดเนี่ย ธาตุดินของพ่อธาตุน้ำของแม่ก็มารวมตัวกัน เมื่อรวมตัวกันแล้วปฏิสนธิวิญญาณก็ปรากฏ แต่การที่จะไปเข้าอยู่อาศัยในท้องแม่เนี่ยยังไม่ได้ ตามพระอภิธรรมของทางเหนือก็บอกว่าลูกเนี่ยลูกหรือคือนะกับโมบวกกันมะ โนถึงมาเกิดได้มโนคือปฏิสนธิวิญญาณ มโนปฏิสนธิวิญญาณก็ต้องอยู่ในท้องพ่อ7 วัน ไปอยู่ในท้องพ่อ7 วันแล้วก็เคลื่อนเข้ามาสู่ตัวแม่ อยู่9 เดือน อาศัยธาตุไฟของแม่อาศัยอาหารของแม่ผ่านสายรก จนกระทั่ง เป็นมนุษย์ขึ้นมาเพราะฉะนั้นการที่ฆ่าพ่อฆ่าแม่ ก็ถือว่าไม่สำเร็จเนื่องจากว่าเป็นอนันตริยกรรม เพราะบุคคลคนนั้นได้ไปทำลายแหล่งพลังงานที่ตัวเองได้เกิดมา อันนี้ถือเป็นมหาศาลอันนี้เช่นกัน ในการที่เราเนรคุณแผ่นดิน เนรคุณผู้มีพระคุณ เราบอกกันเนี่ยอย่างตอนที่สุดสาคร ไปโดน ชีเปลือยผลักตกพระฤาษีก็มาช่วยแล้วจึงตรัสสอนว่า อันรักษาศีลสัตว์กัตเวทีย่อมเป็นที่สรรเสริญเจริญคน ทรลักษ์อกตัญญุตาเขาเทพเจ้าก็จะแช่งทุกแห่งหน ให้ทุกร้อนงอนหง่อทรพลพระเวทมนต์เสื่อมคลายทำลายยศ เพราะฉะนั้นการที่เรามี ความกตัญญู ก็มีนิมิตก็ถือว่านิมิตตังสาธุรูปนังกตัญญูกตเวทิตาหมายถึงบุคคลใดก็ตามที่บรรลึกถึงของท่านผู้มีพระคุณแล้วได้ทำต่อท่านเหล่านั้นบุคคลเหล่านั้นมีแสงสว่าง แสงสว่างนี้เมื่อเกิดขึ้นในใจของบุคคลในบุคคลใดเทวดาก็มาปกปักรักษาเช่นเดียวเหมือนกันอย่างฉัตรเนี่ยพอเราใส่ บรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็มีแสงสว่างพระพุทธเจ้า เป็นแหล่งพลังงานที่ยิ่งใหญ่เป็น source of energy มีพลังงานมากกว่า E เท่า mc square เมื่อมีพลังงานเป็นฉัพพรรณรังสี มีรัศมีสีเขียวสีเหลืองสีแดงสีอะไรก็ตามเทวดาก็ย่อมมารักษาแสงสว่างนั้น เพราะฉะนั้นในการที่เราทำบุญกุศลทุกครั้ง เราก็ต้องระลึกเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เพราะเมื่อเรายึดถือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่ง เราก็จะมีแสงสว่างเราก็อยู่ในแวดวงของพระรัตนตรัย และในขณะนี้นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป สนามแม่เหล็กของโลกเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่เนื่องจากโลกเอียง ทีนี้โลกเอียงก็คือกรรมจะปรากฏบังเกิด เมื่อบุคคลใดก็ตามสนามแม่เหล็กที่มันไม่สมดุล สนามแม่เหล็กใหญ่เขาก็จะไปปรับสมดุลให้ เพราะนั้นคนชั่วช้าสามานคนดีเลิศก็จะได้รับการตอบแทนอย่างสาสม ไม่มีบุคคลใดจะไปช่วยได้นอกจากท่านจะต้องช่วยตัวเอง ทีนี้การจะช่วยตัวเองจะทำอย่างไรก็ต้องปฏิบัติสมาธิสวดมนต์เมื่อสวดมนต์แล้วจิตของเราก็จะเป็นจานดาวเทียมหมายถึงเป็นรับพลังงาน จากที่มีทั่วไปในนภาอากาศทุกอนูเนี่ยจะมีพลังของพระพุทธเจ้าเมื่อเราได้รับตรงนี้แล้วเราก็นำมาปรับเปลี่ยนสร้างพลังงานของเราใหม่ คนเราทุกคนในที่นี้ก็ยังเป็นดาวเคราะห์ คือต้องอาศัยแสงจากดาวฤกษ์ต่างๆเราก็เหมือนเด็กอ่อน แต่เมื่อใดก็ตามเมื่อเราทำถึงที่สุดบุคคลนั้นก็จะกลายเป็นผู้ที่มีพลังงานในตัวเอง ผู้ที่มีพลังงานในตัวเองเนี่ยคือเป็นผู้ที่มีธันวาวุธ เพราะนั้นประเทศไทยถึงไม่ตกไปมือขึ้นของประเทศหนึ่งประเทศใดเลย เนื่องจากเรามีธันมาวุธที่เฉียบคมยิ่งกว่าปรมาณู ไม่ว่าฝรั่งมังค่ารักล่าอาณานิคมจะมาทำให้ประเทศไทย ให้อยู่ในอาณัติก็ทำไม่ได้เพราะเรามีธันมาวุธอันยิ่งใหญ่ ธันมาวุธอันยิ่งใหญ่คณาจารย์ทั้งหลายเมื่อท่านได้พลังจิตแล้ว ท่านก็นำพลังงานนั้นมาบรรจุในวัตถุมงคลนั้น เพราะนั้นวัตถุมงคลที่ได้รับการเสกสรรปั้นแต่งการอธิษฐานจิตจากบรรดาคณาจารย์ผู้มีความบริสุทธิ์ วัตถุนั้นก็อยู่ได้เนิ่นนานอยู่ชั่วอนันตกาล และทีนี้ในวันนี้ที่มันสำคัญพวกเราได้จะสร้างฉัตรถวายพระเจ้าศรีสุธรรมา เพราะเขามีตำนานกล่าวไว้ว่าเมื่อครั้งที่ เมืองบางแก้ว ซึ่งปัจจุบันคือจังหวัดพัทลุงเนี่ย ในสมัยก่อนเขาเรียกเมืองปาตลีบุตร ก็ทำการหล่อพระบางและพระแก้วขึ้นมา แล้วก็สร้างเจดีย์เขาเรียกว่าเจดีย์วัดตะเขียนบางแก้วซึ่งมีอายุเทียบมากกว่าเทียบเท่ากับ นครศรีธรรมราชที่เขาเจอทองกันนะอยู่ใกล้ๆกัน เพราะนั้นก็เลยดำริว่าจะสร้างพระบางขึ้น พระบางตอนแรกก็อยู่ที่ เมืองศรีสัตนาคณหุคือที่ เวียงจันทร์ ซึ่งเวียงจันทร์เองเนี่ยก็มีเชื้อสายของไทย เพราะไทยแล้วได้มีคนเป็นพันๆล้านเป็นหลายร้อยล้านมีไทยลื้อไทยเขินไทยยองไทยหลายอย่าง เป็นประเทศไทยทั้งนั้น ทีนี้เมื่อถึงเวลาพระแก้วมรกตก็ไปอยู่ที่เวียงจันทร์ การไปอยู่ที่เวียงจันทร์เนื่องจากพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช เป็น ลูกเขยของพระนางจิรประภาพระนางจิรประภาครองเมืองเชียงใหม่เป็นมเหสีของพระชัยราชาธิราช ทีนี้ พระชัยเชษฐาก็มาอัญเชิญพระแก้วมรกตไปไว้ที่เมืองลาว ซึ่งเมืองลาวก็บอกว่าของไทยเป็นรักเขาแต่ถ้าตามจริงๆก็ ประวัติศาสตร์คือพระชัยเชษฐาก็มานำไปจากล้านนาก่อนที่จะไปอยู่ล้านนาก็อยู่ลำปางก่อนจะอยู่ลำปางก็อยู่กำแพงเพชรก่อนอยู่กำแพงเพชรก็อยู่กรุงศรีอยุธยา เพราะฉะนั้นพระแก้วมรกตก็จะไปตามบารมีของพระมหากษัตริย์ พระมหากษัตริย์องค์ใดก็ตามที่มีบุญญาธิการพระแก้วมรกตก็จะไปปรากฏอยู่วาระลูกกังสังวาตันวาอาจารย์มั่นถึงบอกว่า พระแก้วมรกตไปสถิตอยู่ที่ใดก็ตามเมืองนั้นยังไม่เป็นขี้ข้าของเขานี่อาจารย์มั่นอุรทิตะบอกนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยดำริว่าเมื่อเช่นนั้นเราก็สร้างพระเจ้าศรีสุธรรมาหรือพูดง่ายๆก็คือพระบางไปไว้สี่ทิศ ก็ไว้ที่ อยุธยาไว้ทางเชียงใหม่ไปไว้ที่โคราชแล้วก็ไปไว้ที่จังหวัดพัทลุง และวันนี้เราก็จะทำการยกฉัตรเพื่อบูชาพระเจ้าศรีสุธรรมาซึ่งภายในได้บรรจุพระบรมสารีริกธาตุแล้ว บัดนี้ เป็นเวลาอัน เป็นมงคล เทวดารักทั้งหลายที่มาเนี่ยก็ยินดีปรีดา เพราะเทวดาก็ไม่สามารถจะสร้างบุญได้ก็ขอให้เทวดาทั้งหลายที่มาโมทนาตู้พระไตรปิฎกตู้พระไตรปิฎกคือธรรมาวุธ หรือตู้พระธรรม หรือวิมุตติ เสวตฉัตรเช่นกัน ขอทุกท่านตั้งใจนึกตาม จุดที่เขียน ขอเชิญ คุณพลเอกอะไรพลเอกพลเทพไปจุดธูปเทียนนะ พลเอกพลเทพหมอสุวรรณจุดธูปเทียน ชาพระรัตนตรัยแล้วก็ฉัตรที่ นำลงมานี้เป็นฉัตรที่ปู่อินอายุ100 กว่าปี เป็นผู้ที่ อธิษฐานมาช่วย ถวาย ก็เดี๋ยว เพราะนั้นวันนี้ก็มีทั้งฉัตรแล้วก็ฉัตรที่จะไปที่เชียงใหม่ไปครอบสมเด็จองค์ปฐม หน้าตัก4 ศอก ใช่ไหม4 ศอก ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุเช่นกัน เราขอทุกท่านทำตัวให้ว่าง ภายใน วันที่ 6-7 จะนำฉัตร จะนำดาษและฉัตรไปถวายพระพุทธบาท4 รอย ซึ่งในการครั้งนี้ ได้เชิญหลวงปู่หวน หลวงปู่หวนเนี่ยเป็นพระอุปัชฌาย์เป็นอาจารย์ ท่านคำนวณด้วยจิตแล้วท่านบอกว่าท่านจะไปเป็นประธานให้ เพราะท่านบอกว่าบุญมากบุญใหญ่เดือนธันวา 5-6 ธันวานะ ก็ใครว่างก็ไปได้เพราะในโอกาสของเราที่จะได้ทำ แต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยยากอย่างที่บอกไว้ว่า ท่านมหาสุรศักดิ์วัดประดู่อัมพวา ท่านบอกว่า คณะที่มาเนี่ยแบ่ง ทรงเครื่อง แล้วก็มีฉัตรทุกคนเลยก็แสดงว่า บุคคลหนึ่งบุคคลใดที่นี้ได้เคยถวายฉัตรไว้แล้ว พอถวายฉัตรไว้แล้วฉัตรก็จะเป็นปรากฏที่วิมานแก้ว พอปรากฏที่วิมานแก้วก็มาปรากฏที่วิมานของแต่ละบุคคล ทีนี้การที่เราจะไปอยู่ได้เราก็ต้องทำให้ดีเพราะบุญที่ทำเนี่ยเป็นบุญที่พิเศษไปอยู่ที่เราจะรักษาแก้วมณีล้ำค่านี้ได้หรือเปล่า อันของสูงแม้ปองมาต้องจิตถ้าไม่คิดปีนป่ายจะได้หรือไม่ใช่ของตลาดที่อาจซื้อ เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่เราจะประพฤติปฏิบัติเองเพียงเรานึกว่าพุทโธพุทโธพุทโธวันนั้นไม่เสียชาติเกิดแล้ว ถ้านึกหลายพุทโธ ได้กำไรอย่าไปหลงระเริงกับโลกเพราะว่าบางคนก็อายุมากบางคนอายุน้อยบางคนก็ตายตั้งแต่อยู่ในท้อง การที่เราได้มาถวายทานแต่ละครั้งก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล